แก้ม วิชญาณีที่ช่วงนี้ก็ได้พักงานอยู่บ้าน จึงได้เข้าร่วมโปรเจกต์ส่งกำลังใจจากบ้านกับ
Okay.
Musical From Home ที่ Scenario ร่วมกับ Vogue Thailand ผุดไอเดียขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นการจัดคอนเสิร์ตผ่านการไลฟ์จากบ้านของศิลปินแต่ละท่าน เพื่อมอบบทเพลงที่จะทำให้ใครหลายๆ คนหายคิดถึง และส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมช่วยเพื่อนๆ ส่งต่อพลังนี้ด้วยการร่วมสมทบทุน ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้กับทางมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีโดยงานนี้สาวแก้มได้เลือกร้องเพลงฤดูที่แตกต่าง
Okay.
ส่วนจะเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเลือกเพลงนี้ เราไปฟังจากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
Musical From Home ค่ะ ที่ทางรัชดาลัย เขาร่วมกับทาง Vogue Thailand
ค่ะเออ
ใช่ มีทั้งหมด สิบเก้า ศิลปินด้วยกัน เหมือนอยู่ในแวดวงของละครเวทีกันอยู่แล้ว แล้วก็ทาง ทางพี่ๆทีมงานรัชดาลัยก็ชวนค่ะว่าอยากจะมา ร้องเพลงส่งกำลังใจให้กับทุกคนผ่านจากที่บ้านเราไหมอะไรเงี้ย คือมันเป็นเหมือน
อืม
Musical From Home อะไรเงี้ย ทุกคนก็จะต้องลองอัดมาจากที่บ้านของตัวเองกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
จริงๆมันก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจสำหรับเธอผู้ไม่แพ้นะคะแต่เดี๋ยวจะมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนนะคะ
อืม
ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจของรัชดาลัย
อ๋อ
เพลงฤดูที่แตกต่างค่ะจากละครเวทีเรื่องลมหายใจ
อืม
The Musical ที่แก้มเคยเล่นไว้ค่ะ ตอนตอนเวอร์ชันแรกค่ะ
เออทำไมถึงเลือกบทเพลงนี้ในการที่จะร้องให้กำลังใจส่งไปทางถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะแก้ม
หนึ่งคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจ
อืม
เราจะผ่านช่วงเวลาต่างๆให้ได้ ช่วงนี้มันมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้แบบ
อืม
ด้วยตัวเราแบบยังไงเดียเราคุมได้ในในในส่วนของตัวเราว่าเราไม่ออกไปไหนป้องกันตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าภาพรวมต่างๆเนี่ยเราก็ต้องช่วยกัน
เมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกับสาวแก้มทั้งที ก็ต้องขอถามถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่บ้านเกิดจังหวัดภูเก็ตกันหน่อยนะคะ เพราะเห็นว่าคุณแม่ของเธอเองก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นกัน และแววมาว่าสาวแก้มเองก็ได้สมทบทุนไปช่วยเหลือโรงพยาบาลสนามที่นั่นด้วย รายละเอียดจะเป็นยังไงไปฟังจากเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้อที่ภูเก็ตค่อนข้างสูงเพราะว่าเกิดจากเมืองเมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมคะแล้วนักท่องเที่ยวจาก
อืม
บางประเทศยังคือเหมือนแบบเขาปิดประเทศกันก่อนที่จะกลับได้อย่างเงี้ยก็เลยมันเราพบเชื้อได้
เออ
ค่อนข้างจะเยอะแล้วรวมไปถึง ภูเก็ตตอนนี้ล็อกดาวน์แล้วเพราะฉะนั้นยอดมันค่อนข้างจะลดลงเพราะว่าทางทาง ทุกๆโรงพยาบาลที่ภูเก็ตอะค่ะเขาก็จะโคกันแล้วก็เหมือนช่วยกันเต็มที่แล้วก็แม่ก็ทำงานที่โรงพยาบาลด้วยแต่ว่าอยู่คนส่วนกับ
เออ
ตึกที่ตรวจ
ผู้ป่วย
โควิด
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่คุณแม่ก็ยังต้องไปทำงานอะไรเงี้ยแม่ก็อัปเดตกันตลอดค่ะว่าที่ภูเก็ตเต็มที่จริงจังมากจนตอนนี้ก็คือยอดสองสามวันวันนี้ก็คือไม่มีไม่พบผู้ติดเชื้อทุกที่แหละแก้มว่าเขา
เออ
protect ตัวเองดีเพราะว่าเขาอยู่โรงพยาบาลมาตลอดไม่ใช่แค่โรคโควิดที่เขาต้องเคยเจอมันมีโรคอื่นๆมากมายแล้วแม่อยู่ที่โต๊ะทำงานเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะปลอดภัยค่ะ
อืม เออ ก็จะคลายกังวลในส่วนตัวของเราได้
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่ายังไงก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับทุกคนเลยที่
อืม
มีทั้งความเสี่ยงที่จะติดเชื้อหรือว่าไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในส่วนของการทั้งหมอพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆส่วนเลยที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องแก้มกับคุณแม่จริงๆก็ส่ง มีมีร่วมสมทบทุนนะคะไปไปที่โรงพยาบาลกลางตอนนี้ที่ภูเก็ตโรงพยาบาลสนามอะค่ะ
ค่ะ
แก้มก็ร่วมร่วมร่วมสมทบทุนไปตั้งแต่ช่วงแรกๆ